อันนี้ก็ต่อกั๋นไปเลยนะครับ เปื้อนๆ อันนี้ก็เป๋นโรงทานนะครับ โรงทานแม่แว่นแก้ว อาหยังวะ อาผัง อาหยังนะ
อันไหนจ๊ะนี่
โรงทานแม่แว่นแก้ว อาหยังครับ
น้องก็บ่พอด้วยของไผ
อ๋อ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ บ่เป๋นหยังครับ เนาะ เออ
แม่ไหม เออ แม่ไหม
มาเอาแม่ไหมก็ เป๋นเพราะผมอ่านบ่ได้เอง <laughs> วันนี้ก็แม่บ้านก็เตรียมเต็มตี้เลยนะครับเนาะ นี่ก็โรงทานแหละครับ โรงทานบ้านเนี่ยแหละครับ บ้านไหนครับ
เจ้า บ้านนี้เจ้า บ้านป่าคานี่เจ้า
อ๋อ บ้านป่าคานี่เองครับ
บ้านป่าคาเจ้า
ครับ ก็ขอเรียนเชิญศรัทธาทางบ้านนะครับเนาะ ถ้าเสร็จธุระกิจการงานแล้วก็
มาเนอะ มาโรงทานมาอย่าง
ครับ ครับ วันนี้
โรงทาน บะเกียส้มแหละ เออ บะเกียส้ม ในงานก็สำนักพระธาตุ ที่ของโยมพ่อโยมแม่โยมน้อง มีแต่ความสุขความเจริญ ที่ไร้ขอให้ปรารถนาหลับให้ได้เงินเดือนให้เงินแสน จากเวลามีสุขภาพแข็งแรง 120 ผู้สูงขอบคุณนะ มีพระพุทธเจ้าทรงเป็นพระพุทธเจ้าของลูกหลาน ที่องค์สัมมาพุทธเจ้าเทศนาว่า ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง
พลัง สาธุ ตุ๊เจ้าเปิ้นมาเยี่ยมโรงทานนะครับ นี่ก็โรงทานกับบ้านป่าคานะครับ อันนี้โรงทานป้อเล็กนะครับ ป้อเล็กเวียงกาหลงนะครับ ก็มีมะเขือส้ม มีอันนี้ขนมนะครับ โรงทานบ้านป่าคานะครับ หน่อไม้ น้ำพริกกะปินะครับ นี่โรงทานแม่คำ ป้อนวลกับบ้านป่าคาครับ บ้านป่าคา อันนี้ก็โรงทานลุงจันทร์แม่น้อยนะครับ เจ้าเล่ห์ดีพร้อมครอบครัวนะครับ ครับ วันนี้หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสไปตามๆ กันเนาะ อิ่มบุญ อิ่มบุญ นะครับ ดีแล้ว ครับ เฮาคนไทยเนาะ บ่ใช่มีตึงวันหรอก
แม่น
เวลาไปทำงานนี่ โอ้โห ครับ อันนี้ทำบุญเนาะ
ขอให้อิ่มบุญด้วย
ครับ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาเนาะ อันนี้ก็โรงทานบ้านทุ่งสูงนะครับ อันนี้ก็โรงทานบ้านสบเลินนะครับ ก็จะเป็นข้าวผัดนะครับเนาะ อ๋อ แม่บ้านก็หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ อิ่มบุญไปจนตามๆ กันนะครับเนาะ
หมู่บ้าน หมู่บ้าน
ฮับปอนเลยครับ ฮับปอนเลย นี่ก็โรงทานเหมือนกันครับ หลายๆ หมู่บ้านนะครับ ตุ๊เจ้าเปิ้นก่ำลังหื้อศีลหื้อปอนอยู่ ผมจะบ่เข้าไปนะครับ เพื่อนๆ ที่อยู่ตามบ้านล่ะครับ บ่ฮับปอนไปจ้วยเปิ้นเลยนี่เลยนะครับ ไหนๆ เฮาก็ส่งใจ๋มาจ้วยเนาะ ถึงจะอยู่ต๋ามบ้านเยียะก๋านเยียะงานอยู่ก็จ้างนะครับเนาะ อนุโมทนาสาธุ ในบุญในกุศลของป้อแม่ปี้น้องจาวบ้านป่าคา หรือบ้านข้างๆ เคียง สาธุนะครับ
มาบ้านนี่
ได้เลย